ออกแบบออกมา สวยจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
ค่ะ
ไหนครับกำลังใจอยู่ไหนครับมาได้เลยนะครับกำลังใจครับ
กำลังใจอยู่ตรงไหนมาได้เลยนะคะดอกไม
ช่อดอกไม้มาได้เลย
้ ใช่แล้วค่ะ นุ่งผ้าไหมนะคะเป็นผ้าไหมลายโฮประยุกต์นะคะแล้วก็สวมใส่ไปด้วยเครื่องเงินของขวาวศรีนรินทร์ของเราด้วยนะคะขอบคุณดอกไม้สวยๆด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราค่ะ
เมื่อสักครู่ท่านใส่แมส
ใช่แล้วโชว์นิดนึงนะคะเนื่องจากช่วงนี้ก็ยังคง
ผ้าไหม
อยู่ในเรื่องของโควิด -19 อยู่นะเราก็
ไม่ผมกำลังจะบอกว่าแมสของท่านก็เป็น
ทำไมคะ
แมสที่ผ้าไหมเนี่ยลายเดียวกันกับชุดเล่ยนะ
ใช ลายเดียวกันกับชุดเลยสวย่มากนางแบบสวยชุดสวยนะคะสวยงามจริงๆค่ะ
นี ครับ ท่านครับขออนุญาตถามนิดนึงครับว่าชุดเนี่ยตัดที่ไหนอะครับ โอ
อ๋อเหรอ
้
ตะลองตอกแตก
ตัดจากน้องตอกแตกเจ้าของชุดของผมนี่เลยคนเดียวกันเป็น
ตอกแตก อ๋อจริงเหรอ โอ
นักศึกษาของสาขาสิ่งทอและการออกแบบที่เทคโนสุรินทร์
้ ค่ะ โอ้ยพูดแล้วขนลุกเลยนะ
นี่เป็นไง ดูผลงานเขาแต่ละ
น้องเก่งมาก
โอ้โห
ใช่ สวยมากๆเลยนะคะ
ครับผลงานแต่ละอย่างของเทคโนไม่ธรรมดา
ขอบพระคุณค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ
สุดยอดครับ อ่ะไปกันต่อครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ